ท่านนายกทำไมท่านตัดทุเรียนตึงแล้วไม่ทานทุเรียนทานทุเรียนกวนแจกนิดๆหน่อยๆ อะไรอ่ะ ทำไมกระทรวงพาณิชย์ถึงแบบไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรให้เราแบบ มีพลวัตน่ะทั้งที่คุณบอกว่าเงินหมื่นน่ะมันจะมีพายุ4ลูกอ่ะเราเห็นพายุสักลูกแล้วหรือยังหรือว่าเราเห็นแค่คนผายลม
คุณทักษิณจะหนีไหมพี่ปองว่า
พี่ว่าไม่หนีเพราะว่าอะไรรู้ไหมแกสามารถยื่นได้อีกรอบหนึ่งแกหาหลักฐานเอกสารอะไรของแกเนี่ยจัดการแกได้พี่ว่าไม่หนีเพราะว่าหนีอ่ะมันได้ไม่คุ้มเสีย
อืม โอ้
ถ้าหนีหนีไปไหนอ่ะ
ค่ะ
แกถือพาสปอร์ตอะไรตอนนี้เรายังไม่รู้เลย
อืม
แกได้พาสปอร์ตไทยคืนจากคุณมาริตยัง
ค่ะ
แกถือมอนเตเนโกรเนี่ยรู้ ถ้าหนีแกจะหนีไปไหนอ่ะ
เอ๊ะแต่พูดถึงตอนนี้
แล้วหนีแล้วลูกสาวแกจะอยู่ยังไงอ่ะ
นั่นสิเพราะว่า
ลูกสาวแกอ่อนแอมากเลยนะลูกสาวไม่สามารถจะทำงานสิ่งใดได้โดยที่ไม่มีคณะกรรมการโปลิตบูโรของพ่อยืนข้างๆ
นายกเป็นตัวประกันนะ ค่ะ
คือเป็นคนที่แถลงข่าวแล้วมีคณะพี่เลี้ยงเต็มไปหมดเลยอ่ะที่คอยต้องกระซิบกระซาบอ่ะ
ค่ะ
ถ้าแกหนีไปแล้วลูกสาวคนเล็กแกจะอยู่ยังไง
อืม
พวกชินวัตรจะอยู่ยังไงถ้าหนีไปคราวนี้นะ มันเจ็บหนักมากกว่าไม่หนี
อืม
ก่อนหน้าที่แกจะกลับเนี่ยทางราชทัณฑ์เขาก็น่ารักมากเขาทำห้องให้แกนี่แบบเบ้อเร่อเลย
อืม
พี่เขาไปอยู่ในห้องนั้นเถอะเบ้อเร่อตรงนั้นนะสักแป๊บเดียวเท่านั้นจบแล้วคราวนี้พี่จะออกมาอาละวาดอะไรก็ได้ดั่งใจแล้ว
ไม่แต่ตอนนี้เห็นบอกกฎกระทรวงเขาถ้าเกิดโทษไม่ถึง4 ปีจำคุกอยู่บ้านก็ได้นะคะพี่ปองใช่ไหมคะ
มันต้องเข้าไปก่อนไง
อืม
ของแก1 ปีพระราชทานอภัยลดโทษ8 ปีของแก8 ปีพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ 1 ปี
1 เดือน 1 ปี
1 ปีแกต้องเข้าไปก่อน 1 ใน 3 1 ใน
จำจริง 6 เดือน อ่า
3ของ1 ปีเท่าไหร่อ่ะ4
ค่ะ
เดือนนะ4 3 4 เดือนอ่ะ
ค่ะ
ไปอยู่ทั้ง 3-4 เดือนแล้วก็ออกมาจำคุกต่อ แล้วก็ในระหว่างนั้นก็พระราชทานอภัยไปอภัยไปพระราชทานไปพระราชทานไปดิแกไม่ถึง6 เดือนแกก็เสร็จแล้วเปิดบ้านจันทร์สองล่าเรียกคนมากินมาม่าได้อีกแล้วอ่ะ
หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้เพราะว่าศาลอาจจะมองว่าป่วยเท่านี้แล้วแต่ว่าไม่ได้กลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์เหลืออาจจะไม่ถึงกี่วันอันนี้ก็ต้องรอศาล
ฮะ
ถ้าเป็นทางนั้นนะหรือศาลอาจจะมองว่าอ่ะไม่ใช่เลยถือว่าจำคุกไปแล้วก็ได้เราก็ยังไม่รู้ว่าออกทางไหนถูกไหมคะพี่ปอง
แกยังไม่มีใบจำคุกเลยนะ
ยังไม่มีเหรอคะ
เข้าไปแล้วก็ออกมาเลย
อืมแต่ก็ตอนออกก็ได้ใบบริสุทธิ์ ใช่ไหมคะ
แกได้ใบบริสุทธิ์มันไม่รู้ได้ยังไงแกไม่รู้
อืม
คือแกมีวิธีการของแกแบบตะล็อกตอกแตกอะ
อืม
คือถ้าคุณทักษิณเนี่ยไม่ทำอะไรตรงไปตรงมาลูกสาวคุณทักษิณจะอยู่ยาก
ค่ะ
เพราะลูกสาวคุณทักษิณแบบไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่องอะ
อืม
พอที่จะ บริหารประเทศไทยอะ ซึ่งเรามีทรัพย์ในดินสินมีค่าเยอะแยะมากมายอะนะ
ค่ะ
เอาว่าเรื่องภาษีอะทาริฟเนี่ย ภาษีทรัมป์เนี่ย ถามว่าเราอยู่ตรงไหนอะ ทุกคนวิ่งไปหาทรัมป์กันหมดละและเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่เราส่ง proposal ไปแล้วค่ะ ใน proposal นั้นนะมี 4-5 ข้อ แต่ข้อหลักใหญ่ใจความคือเอาเกษตรไปแลกกับเขาด้วย
อืม
และเราคือประเทศที่ผลิตอะไร อุตสาหกรรมทางการเกษตร ไม่ชิบหายกันเหรอเอาเกษตรไปแลกกับเขาด้วยอ่ะ
อืม
แล้วขณะเดียวกันเราส่ง proposal ไปให้ เราได้เจอคุณเบสเซนแล้วหรือยังรัฐมนตรีคลัง
อืม
อย่าพูดถึงทรัมป์เลยแค่รัฐมนตรีคลังนี่เจอกันแล้วหรือยัง เราได้มีการนัดหมายกันแล้วหรือยัง working group ของแกสองพี่ชายอะ ไปไหนแล้วหรือยัง วีซ่าที่จะไปอะมีก่อนแล้วหรือยัง
อืม
ติดปัญหาเรื่องอะไร เรื่องส่งอุยกูร์ใช่ไหมติดปัญหาเรื่องอะไรบอกมาสิแต่คุณจะให้เรื่องกำแพงภาษีทรัมป์เนี่ยทำให้ผู้คนตกอกตกใจนักธุรกิจนักการค้าทั้งหลายตกอกตกใจกันทั่วนี้ไม่ได้
อืม ค่ะ
มันต้องมีวิธีการสื่อสารจื้อไม่เลยฉันเปิดทีวีฉันแต่งตัวปกใหญ่มากฉันต้องปกใหญ่ก่อนปกไม่ใหญ่ฉันไม่ได้ใส่ไม่เป็นฉันปกใหญ่มาเปิดทีวีเลยเราต้องมีคาสิโนนะคะไม่ได้เราจะช้ากว่าคนอื่นเขากลายว่าเอาคาสิโนเนี่ยมาเบี่ยงเบนประเด็นหรือว่าคุณยังไม่สามารถเจรจากับทรัมป์เรื่องกำแพงภาษีได้เลยขณะเดียวกันในประเทศในอาเซียนเนี่ยนะเขาไปเจรจาเขาได้กันกลับมาหมดแล้วแม้แต่ฮุนมาเน็ตกัมพูชา
ค่ะ
ตอนนี้เหลือพม่าลาวไทยจ้ะ เราตกมาถึงกลุ่มนี้แล้วนะ
เอ๊ะแต่ก็เห็นมีนักธุรกิจเราได้มีโอกาสไปคุยบ้างแล้วใช่ไหมคะ
แล้วเขาเกี่ยวอะไรกันกับทอริฟ
ตัวละครลับตัวละครลับของรัฐบาลหรือเปล่า
ไม่มีอะค่ะ คนอื่นเขาก็ไปนั่งกับทรัมป์ในห้องรูปไข่กันญี่ปุ่นไปนั่งกันจะสมัครงานเลยอะ
ค่ะ
เขาก็ไปนั่งคุยกันให้พี่น้องประชาชนประเทศของเขาได้วางใจว่าเรามานั่งคุยแล้วนะเรามาเจรจาแล้วนะทรัมป์ตั้งกำแพงสูงๆไว้เพื่อเรียกทุกคนมาเจรจา
อืม
ในฐานะพญาอินทรีใช่ไหมเป็นอาณานิคมชั้นสี่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยของเราเนี่ยบอกว่าเราเจรจาลับๆกันลับอะไรอ่ะ เราต้องมีความลับอะไรเหรอในเรื่องกำแพงภาษี
อืม
ไม่อ่ะ โกหก
แสดงว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของพี่ปองมองว่า มันอาจจะจัดการไม่ได้เหรอคะดูทรงแล้วเหมือนเราจัดการไม่ได้
ไม่เก่งพอ มาลิศไม่เก่งพอ
อืม
คุณพิชัยสองพิชัยไม่เก่งพอก็ดูพาณิชย์ดิ ดูพาณิชย์ดิช่วยอะไรเราได้บ้างตอนเนี้ย
อืม
เขายากหมากแพงนี่มานั่งด่าฉันเนี่ยเงินเดือนมียังงานมีหรือเปล่าตกงานหรือเปล่าตอนนี้คนตกงานเต็มไปหมดเลยตลาดนั้นเงียบกริบเลย
อืม
คนค้าขายกันแทบไม่ได้เลย
ค่ะ
รายรับอ่ะมีน้อยกว่ารายจ่ายแล้วนะ
อืม
เมื่อก่อนยังปิ่มๆตอนนี้รายรับน้อยกว่ารายจ่ายแล้วนะหลายอุตสาหกรรมตอนนี้เนี่ยกำลังหายใจรวยรินทั้งสิ้น
ค่ะพี่ปอง
คือเราไม่เก่งอ่ะทีมเศรษฐกิจเราไม่เก่งแถมไม่เรื่องเงินหมื่นมาจ่อคอหอยอีกตกลงเฟส3เฟส4จะให้ฉันไหม
เลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะคะเมื่อวานนี้
เลื่อนแบบไม่มีกำหนดก็แสดงไม่มีตังค์ไงเพราะเฟส1เนี่ยไปแล้วเฟส2ไปแล้ว150,000 ล้านบาทไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเฟส3ตอนแรกจะสับออกมาเป็นกลุ่มออกมาเป็นกลุ่ม16
อืม
17 18 19 20ต้องใช้50,000 ล้านเอาเงินจากไหนอะจ๊ะ
อืม
เราเอาเงินในอนาคตมาใช้ในการแจกไปแล้วนะ แจกกลุ่มเปราะบางและแจก 60คราวนี้เราจะแจก16เพราะว่าเราพูดไปแล้วไงแล้วประกาศไปแล้วเป็นนโยบายไงกกต.ก็รับทราบแล้วแล้วเราก็ประกาศเป็นนโยบายไปแล้วอยู่ในสภาก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัวไงเฟส3ไปไหนอะเฟส4ไปไหนอะอันนี้มา
อืม
G Token อีกละ
อืม
Financial Hub อีกละแล้วจะมาคาสิโนอีกละตกลง G Token Financial Hub และคาสิโนเนี่ยมันรวมกันเป็นวงกลมเดียวกันถูกไหม
ค่ะ
เอาอะไรมา G Token เอาอะไรมา Financial Hub อย่าเพิ่งกระโดดไปตรงนั้น
อืม
เอาว่าฉันขายของในตลาดนัดเนี่ยอิ่มมีพี่มันก่อนเถอะตลาดนัดนี่มันคือพี่น้องประชาชนนะ
รากหญ้า
มันคือสภาพของเศรษฐกิจที่แท้จริง
ค่ะพี่ปองประเด็นนี้น่าสนใจเศรษฐกิจมีปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหาพื้นฐานของเขาเรียกว่าอะไรวิกฤตการเมืองในประสบการณ์ของพี่ปองหลายสิบปีที่ผ่านมาทำข่าวการเมืองมาก็เยอะเนี่ยนะคะคิดว่าตอนนี้การเมืองเราเนี่ยเข้าสู่จุดวิกฤตหรือยังคะ
โอ้พี่ว่าตั้งแต่เขาตั้งรัฐบาลก็วิกฤตแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่สิให้โอกาสเขาทำงานก่อนเอาถึงจุดนี้
เพราะว่าที่บอกวิกฤตเนื่องจากว่า คือพอตั้งรัฐบาลกันแล้วว่ามีพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ยพี่ว่าแต่ละคนที่นั่งอยู่ในกระทรวงต่างๆเนี่ยก่อนที่จะเป็นการปรับครม.จากคุณเศรษฐาไปนะคุณเศรษฐาเข้ามาเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณเศรษฐาก็หลุดไป พอหลุดไปเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ย คือคนที่อยู่ในครม.เนี้ย ในตำแหน่งเก้าอี้สำคัญสำคัญเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่เก่งพอและจับ วางแม่นเช่นอย่างคุณพิชัยชุนเนี่ย
ค่ะ
แกเข้ามาก่อนเลยแกด่าก่อนเลยพลเอกประยุทธ์10 ปีแกด่าจนสายกระจายด่านะนะนะ แล้วจน เดี๋ยวนี้ทำคลังพี่ทำเรื่องอะไรบ้างพี่ตอบหนูหน่อยดิวันๆพี่ไปกำแพงภาษีทรัมป์ยังไง
ค่ะ
คุณพิชัยชุนกับคุณพิชัยนริศคุณพิชัยนริศกระทรวงพาณิชย์ ท่านนายกทำไมตัดทุเรียนตึงแล้วไม่ทานทุเรียนทานทุเรียนกวนอาแจกนิดๆหน่อยๆอะไรอ่ะ ทำไมกระทรวงพาณิชย์ถึงแบบไม่ลุกขึ้นมา ทำอะไรให้เราแบบ มีพลวัตน่ะ
ค่ะ
ทั้งที่คุณบอกว่าเงินหมื่นน่ะมันจะมีพายุ4 ลูกอ่ะเราเห็นพายุสักลูกแล้วหรือยังหรือว่าเราเห็นแค่คนผายลม
อืมแล้วเห็นไหมคะคนผายลมเนี่ย
เราเห็นคนผายลมแต่มันผายจากปาก
โอ้ พี่ปองประเด็นก็คือตอนนี้ถ้ากลับไปตอนต้นรายการถ้าคุณผู้ชมจำได้นะพี่ปองจะบอกว่า จริงๆเนี่ยเราจะมีอะไรก่อนปี 70 ก็คือเหมือนกับว่าน่าจะมีการเลือกตั้งก่อนปี 70
พี่ว่าไม่อยู่ครบถึงปี 70 หรอกเพราะว่าเอาเป็นเอาตายกับเรื่องสวขนาดนี้ คือวันก่อนพี่ก็ถามเพื่อนพี่ที่เขาไปเจอบิ๊กเกรียง บิ๊กเกรียงคือรองประธานใช่ไหมบอกว่า
ค่ะ
พี่มีแบบคุณมงคลสุรสัจจะประธานโดนรองประธานโดน
ค่ะ
ใช่ไหมบอกเรื่องนี้เป็นไงบอกโอ้ยสู้ตายจะมาหาว่าเราฮั้วนี่ยังไงเราก็ได้ของเรามาอะไรเงี้ยนะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าทางฝ่ายรัฐซึ่งคณะ
ค่ะ
การประชุมก่อนที่จะคลอดออกมาเป็นทีม DSI กับกกต.เนี่ยคนที่นั่งหัวโต๊ะคือใคร คือคุณภูมิธรรม
ค่ะ
คุณทวีต้องถูกศาลสั่งห้ามไม่ให้ไปยุ่งกับ DSI เลยอะ
อืม
เป็นรัฐมนตรียุติธรรมแต่ถูกศาลสั่งห้ามว่าอย่ายุ่งกับ DSI แสดงว่าศาลต้องเห็นอะไรแล้วคนร้องต้องเห็นอะไรแล้วถูกไหม
ค่ะ
ถ้ามันเกิดกกต.จับมือ DSI แล้วบี้สวสายสีน้ำเงินขนาดนี้เนี่ย ขณะเดียวกันกำแพงภาษีทรัมป์เงินเฟส3ก็ยังเลื่อนไปไม่มีกำหนด แล้ว เศรษฐกิจไม่ดีเลยเห็นมันก่อนนั้นคุณเผ่าภูมิบอกว่าเนี่ยคนละครึ่งสร้างหนี้เอาไว้เยอะมากเลย ก็ออกมาพูดเลยเอาหลักฐานไว้เลยว่าต่อไปนี้ประเทศนี้อย่าทำแล้วนะคนละครึ่งมันทำให้บ้านเมืองยากจนชิบหายไวป่วงและไอ้ที่10,000อะมันให้ประเทศชาตินี่ยากจนชิบหายไวป่วงไหมล่ะ
เออ
คนละครึ่งเนี่ยคนขายของก็แต่ก๋วยเตี๋ยวยังได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ส่วนไอ้10,000เนี่ยบอกแล้วไงว่าถ้าคู่เปราะบางเขาได้เขาจะเก็บ
อืม
จะค่อยๆใช้
อืมค่ะ
มันจะไม่เกิดพายุ
จะไม่เป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจอย่างที่ต้องการ
ถ้าจะเกิดพายุมันต้อง500,000 ล้านอย่างที่พูดเอาไว้ตอนหาเสียง500,000 ล้านแล้วโยนโครมปั้ง
อืม
อันนี้เป็นแต่เอาจากไหนอะ
เออ